วันนี้
ถ้ามัน
สวัสดีครับผมตอนนี้กับผมมูแพบมูทะเลาะทีวีในพาซ่าผมตอนนี้มันมีสมบัติที่ถูกฝังไว้เราเป็นคนโลภไม่ต้องหาสมบัตินะ ไม่รีรอ
นะฮะหาสมบัติแต่ว่า
ลานฝึกซ้อมอะไรวะเนี่ย
พลาซ่าดิงั้นน่ะ
อ๋อพาซ่าลานฝึกซ้อมรับรางวัลใช่เลย
อ๋อเราจะไปขุดโสกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ขุดโซ <laughs> นี่มีเซนิกาเมะ นี่แม่งไม่มีความเท่อยู่เลยตอนนี้
การแข่งขันโมแข่งขันอะไรล่ะเฮ้ยอ๋อ
เราก็
โอเค
ที่พิเศษกดที่เล่น
เราตามเขาไปแล้วฮะ
กดที่ นี่เหรอ
อืมถือตืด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 
ซื้อ รับรางวัลซื้อมาแล้วรับรางวัลเลยอะไรไม่รู้กดตามเฉยๆอะไรต่อ
เฮ้ยทำไมกระโดดสูงจังวะ ไอ้ยโมลองกระโดดดูดิ
บู๊กูบินได้สัตว์กูบินได้คือซูเปอร์แมนจะขวากูจะไปกู้โลกไอ้สัตว์
<laughs> ไปกู้โลก
แล้วขุดสมบัติไง
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
เอาคุณสมบัติตรงใกล้ๆออกจากห้องอ่ะสังเกตมันจะมีสามปุ่ม
อ้าวขุดตรงนี้ไม่ได้
ค้นหาข้อมูลมันจะมีข้อมูลห้องตกปลาแล้วก็สำรวจเอ้ยอ้าว กดใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะ นี่
นี่
แล้วก็ดู
ขุดตรงนี้เลยนี่สแกนถัง
<laughs> สแกนผัก
ระเบิดถังที่นะ
ไอ้ถ้าจะให้เจอเนี่ย ถ้าเกิดจะให้โอกาสเจอเยอะๆเนี่ยต้องมีคน
อ๋อเดินได้ด้วยเพิ่งรู้
คนเข้ามาขุดเยอะๆโอกาส
คนเข้ามาขุด
เปอร์เซ็นต์การหา item ของดีจะเจอ
เดินตามตูด
เยอะเจอเยอะเนี่ย มันจะได้ดีกว่า แล้วถ้าเกิด
เฮ้ย
ฮะ
ครั้งที่แล้วเราตกปลาไม่เจอเว้ยครั้งนี้ต้องหาสมบัติให้ได้ เราจะดูว่ามันของดีแค่ไหน
เดี๋ยวนะตอนนี้โอกาสเจอเรามี20%จาก100
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอนี่ตำแหน่งที่เจอง่ายๆนะเว้ยนี่ตรงนี้
เออแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวสังเกตตัวเลขตัวใหญ่สุด สังเกตดู เดินมันจะเป็นเมตรอะเหมือนกับว่าเหมือนกับมันยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายของเราอะ
อ๋อยังไม่ถึงจุดสุดยอด
เป้าหมายของเราคือ 0 เมตรอะไรประมาณนั้นอะ
เฮ้ยกูกลัวกูโดดไม่ข้ามอีกว่ะ <laughs> มีปัญหาเรื่องการโดด
อ๋อลืมไปเป็นขุดอย่างใส่ใส่แบบเนี้ย คือเราโมไปขุดอะไรตรงนั้นแล้วครับ
พื้นสวยดีอยากขุดไปใช้ที่บ้าน
เออเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจะนี่โดดได้แล้วเว้ย
ลืม ลืมบอกไปว่าชุดนี้เนี่ยโดดได้แล้วก็กดบินได้เรื่อยๆด้วย
เอาเหรอ
<laughs> ลองกดกระโดดรัวๆดู
<laughs> ไม่บอกกู
<laughs> รู้สึกจะภูมิใจจังเลยนะ
กูร้องไห้ ไม่บอกกูตั้งแต่แรกอะ
ร้องไห้
เฮ้ยไอ้ตัวเรากูอีกแผ่นนึงโง่
คือ คือเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะเจอแล้ว
ฮะมันเจอเร็วจังวะ
กดแล้ว0 เมตรอ่ะอ้าว ไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเจอตรงไหนไม่ได้
คือว่าตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย มันจะเป็น0 เมตรตรงที่แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอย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 กูจะขุด
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ไงเจอแล้ว ไม่ดีหรอ
0 เมตร
ขุดตีน
กะจังหวะให้มันดีๆ
ลงไปซะ ลงไป อ้าวเหรอมีจังหวะด้วยเหรอ
คือเข้าใจไหม ถ้าเกิดพื้นมันไม่ขยับเนี่ยมันขุดได้ไปนานแล้ว เอ้ยได้แล้วเว้ย อ้าว
เฮ้ยเราต้องสามัคคี
<laughs> สามัคคีครับ
เฮ้ยขุดเอาคูดาวไอ้สัส
มันรีด้วยลืมบอกไป มีเวลด้วยนะ
มีเวลด้วย กูจะเป็น digger level max ไอ้สุดอื้อ
เวล การขุด เวลการขุดโส
อื้อ อื้อไม่ได้ที่อะไรเลยไม่ part นี้ต้องขุดให้ได้ไม่ยอม
<laughs> ฐานนี้ต้องขุดให้ได้ด้วย เออตรงนี้ก็ขุดให้แล้วกันเอาละเว้ยขุดแล้ว
คูดาวจังเลย
ไม่ติด <laughs> เอ้ยเปลี่ยนแบบดีกว่าไป
บิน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  เฮ้ยไม่เว้ยเราต้อง
แบบนี้ แบบนี้คือเข้าใจไหมพื้นมันขยับ แล้วมันเป็นจุดที่พื้นมันขยับไป กว่าเราจะขุดได้เนี่ย มันยากเย็นสักเท่าไหร่
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน ไง
ออกเข้าใหม่
ครัช โอเคเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาในคลิปนี่แหละอะไรเนี่ย ได้ quest อีกแล้วโอ้ quest อะไรเยอะแยะในเกมนี้ช่างแม่งเถอะ
คือไอ้ quest เนี่ยมันเป็น quest ที่ไม่รู้จักไปดูในหน้า quest ก็ไม่มีหรอกนะ
เดี๋ยวแล้วมันเปลี่ยนไง
ซึ่งก็ไม่เข้าใจ ไม่ <laughs> เข้าใจเหมือนกันมันมาทำไม
ประเภทนี้ต้องเลือกเป็นอะไรอ่ะ
ฮะประเภท การเล่นมั้ง มันจะมีเหมือนกับว่า เป็นประเภทการเล่นกับ พูดคุยอะ chatting อะไรประมาณนั้น
อ๋อการเล่นแล้ว map เอา map อะไรดี
แมป แบบก็
คิวบ็อก
<laughs> ไอ้นั่นมันรูบิกเลยนะ
เฮ้ยน่าสนใจไป
เออชวนชวนชวน
ชวนละชวน
มามา
เอ้ยชวน loading อยู่
อ้าว
เข้ามาเองเลย
ห้องไหนล่ะเฮ้ยคือมันมีหลายห้องนะ อ๋อตามได้ดีกว่าเออไม่โง่อะ โอเค
สแกน บิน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 
นี่เป็นไงล่ะ
บิน
เดี๋ยวนะขุดขุดโสแบบ โอเค
เราต้องหาสมบัติให้เจอเราจะรู้ว่ามันเรา
เดี๋ยวนะ
ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือ
มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้
แถวไหนอะ แถวไหน
เดี๋ยวนะ เออเดินให้เป็น0 เมตรอะ
ถึง
แต่เด็ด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 แต่
ดูซีวิไลมาก
เด็ดแต่เด็ดแต่เด็ด
ลอยละล่อง
นี่
เฮ้ยชอบหมวดนี้อย่างหนึ่งนะแม่งบินได้
โอเคคุณเล่า
ฮะคุณ
จะเจออะไร
โอ้ยยัง 18อยู่เลยมึงรีบจังเลยนี่
ถ้าเกิดขุดได้ อ่าคือโอกาสที่จะได้ของดีเนี่ย โอกาสที่จะได้ของดีอ่ะน้อยมากถ้าเกิดคนไม่เยอะ
เฮ้ยเรา
สองคนเนี่ย
โลภเฮ้ยเราเอา2คนพอแล้วพวกนี้มาแย่ง
และกว่ามันจะขุดได้ไอ้บ้า
นี่6 5 4
20%ใช่ไหม อย่างเช่น 20%ก็เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ของกู3%น่ะ
ตรงนี้มาที่เรายืน
อ๋อ
มาที่เรายืนอ่ะ ศูนย์เปอร์ละ
เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเย่ได้อะไรวะ
ขุด ได้อะไร นั่น นั่นโมได้ของดีเว้ยทำไมเราขุดไม่ได้ของดีเลยวะ
งอกระเป๋าเหล็กในขอบเขตคืออะไรวะ
อ๋อก็เป็นกระบอกเหล็กที่ไม่ใช่นอกขอบเขตนะฮะ เออทำไมเราขุดได้แต่
กูให้มึงพูดใหม่
<laughs> โอ้มันโคตรดุเลยแม่งโอ้โหแล้วยิงอะไรด้วยเมื่อกี้นัดหนึ่งโทษทีครับอยู่ในโหมดนี้ยิงไม่เป็นไร ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ได้สมบัติและพอจบคลิปเดี๋ยวคลิปยาวบายจุ๊บจุ๊บโอยง
อ้าว